กลางแผ่นกลางไปที่ลูกต้นไม้อะ
อืม นี่นะครับ
ไม้แตกไม้ไส้
ใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้ไม้ไส้
อ่าลองลองอธิบายหน่อยเป็นไง ถ้าไม้ช่วงกลาง ท่อนกลาง แผ่นกลาง
แผ่นกลางเลยมาก็จะมีไส้หน่อยๆ
ใช่ไหม
เออเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม้แผ่นริม
อืม
เขาเขาแผ่นใหญ่สุดแล้วแผ่นกลางไง จะเป็นแบบนี้
อืม แล้วอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่ง
นี่มานั่งมานั่งไส้นี้
สองหรือสามรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งเราขัดประมาณสักประมาณสี่รอบนะครับ
มาเลยมา
เก็บทำ
เรื่องมันโค้ง ไม่เห็นแล้ว
โอ้โหลายนะครับ ให้ดูเหอะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สวยงามโจ๊ะมากนะครับ ผมชุดใหญ่เลยนะครับ สวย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 เราไปดูพาไปดูมานั่ง อื้อหือ
นี่แต่มันไม่สวยแล้วเปลี่ยนใหม่เลย
เจอประดู
ใช่ป่ะ
ฮะ
อืมแต่นี้มันปลายเลี้ยว มาใหม่มาเอามาเรียนสายใหม่เนี่ย แต่จะไปทำเป็นปลายเลี้ยวไม่ใช่
อ๋อจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เปลี่ยนใหม่เขาเลย
อ่าเปลี่ยนใหม่เขาเลยจบ
นี่เอาใส่ไม่สามเมตรนี่
เอามาตรฐานไปเลย
ไม่ใส่สามเมตรนี่นี่
ทำดีเขาก็
อีไม่ใส่สามเมตรนี่อันนี้นี่มานั่งนี่
อ่าตัวนี้
นี่นี่นี่
อ๋อตัวนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาแล้วปลายมันเลี้ยวจาก
อืมอืม
เอาไปทำสามเมตร
เอาไปทำสามเมตร
อืมนี่แล้วก็นู่นจุดไปมา
โอ้ใหญ่นะเนี่ยหนาตึกเลย
เจ้าสุพรรณยกไม่ขึ้นอันเนี้ย
ยกไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ลูกค้ามารับเองมันยาวจัด แม่ฝนตกอีกแล้วลุง ถ้าอย่างนี้เป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขัดไป
เหรอ งานไปไหน
ดาว
เหรออันนี้ไม้อะไรเนี่ย
มาข้ามโมงแผ่นเดียว
วู้
โอ้แผ่นเดียวเนี่ย
ไม้มะค่าโมงเหรอเนี่ย
มาข้ามโมงแผ่นเดียวเนี่ย เคยทำเคยทำไว้ตัวแล้วเล็กหน่อยทำให้บ้านเขาที่บ้านเนี่ย
โอ้โห เพิ่งเคยเจอนะเนี่ยมะค่าโมงแผ่นเดียวด้วย
คราวนี้เขาไปเข็นเขาไปเข็นมาไม่ได้เข็นมาทำนี่ไม่ได้
โอ้โหถ้าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณ
โอ้
ฮะ
สี่หมื่นแล้วมั้ง
ใช่ไหม อืมดูขาแข้งขาเขา
ไอ้คนทำค่าทำเจ็ดพันห้าเนี่ย
นี่นะ
อืม
อืม
เขาจะบวกค่าไทยสามพันห้าครั้นี้เขาไม่เอาเขาเลิกกลับมานี่
อืมค่าค่าทำราคาก็สูงนะครับ
สูง
อืม มะค่าโมงแผ่นเดียวโอ้โหโต๊ะเลยนะ
โอ้คนเดียวดิ
หน้านี้หน้าเมตรกว่าเนาะ
เมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบยาวอีกเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบ
ใช่
อืม โอ้
โต๊ะเลยเนี่ย
โหโต๊ะเลย
ในป่าในป่าไม่แดง
<laughs> สวยโอ้สู้นี้ไม่ได้กว่า <laughs> นี่สวยกว่า
เออ นี่สวยกว่า
อ่ะจริงๆนี่
เดี๋ยวนี้ก็สวยไม่แดงนะ
อืม
เห็นไหมแดง
อ่ะ
อืม
ไม้แดงนะครับเดี๋ยวขึ้นนะครับเนี่ยฝนตกอีกแล้วก็ลำบากหน่อย
อืม เขาจ่อยแก
เออ อืม รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับว่าความสวยจะขนาดไหน เนี่ยไม้ เนี่ย อ่ะถ้าใครสนใจไม้ประดู่แผ่นเดียว
อืม
อืม
ดำเลย
สนใจก็ทักมาดำเลย
อืมเดี๋ยวหาใหม่
นะฮะใหม่
สุก้าก็มามาเช็ดโต๊ะเขาอยู่
<laughs>
หาใหม่นะหาใหม่
นะฮะไหม แบ่งปันกันไป เพิ่งไปส่ง โต๊ะให้ลูกค้าที่สุพรรณบุรีมานะครับ เหนื่อย เพลียเลย อ่าเผื่อท่านไหนสนใจนะครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โหโจ๊ะเลยนะสวยมากเลย โอเคครับผม